สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะอยู่ในเกม Lucky Neko นะคะค่าย PG นะคะ Pocket Game PG Slot บนเว็บไซต์ LSM99bkk ฝากเข้ามา 1,500 บาท นะจ๊ะ ยังไม่ซื้อแล้วกันปรับเบ็ดไป60นะคะมากับทุน 1,500 อ่ะเริ่มกันเลย10ต่อนะคะ ไปกันต่อ โอ้ตัว J 108 บาท Q มา Q ก็ไม่มา เราจะเริ่ม Turbo Auto นะคะ10 ครั้งไปจ้ะ อันนี้เท่าไหร่โอ้108 scatter 2ตัว10มาเลข10ต่อ45มันก็ยังไม่ได้ลดไปไหนนะอยู่ประมาณเนี่ยพัน ไม่ต่ำกว่าพันอยู่ ครบแล้ว10 ครั้ง เทอร์โบออกค่ะ คูณ4เข้าไป144 108 108คูณ6โอ้648เลย อันนี้ต่อเนี่ยกองต่อไหมอุ้ยเสียดายไม่มาต่อเลยมา900ว้าว สวยอยู่54แล้วค่ะ เปิดเทอร์โบหน่อย ปรับ bet ที่100เลยนะ เฮ้ยขาดตัวเดียว เรียบร้อย สุดยอดค่ะ ได้เข้าโบนัสแล้วจ้า ปรับ bet 100โบนัสมาเลยว่ะ ไปจ้ะไม่ต้องซื้อ feature เลย10 free game นะคะไปจ้า ดูกันซิจะเลิศขึ้นแค่ไหน คูณ6แล้วถึงยังไม่มีคำนวณนะทุกคนขึ้นมาแล้ว โอ้ย มาสักทีเถอะ คำนวณให้หน่อย อย่างนี้ดิสวย 2,160 มันต้องแบบนี้ค่ะ เงินรางวัลก้อนโตอ่ะเหลืออีก7 free game นะคะเหลืออีก7หมุนฟรีนะ คูณ12แล้วนะ มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน ถ้ามันมีคำนวณนะ คูณ14แล้วอุ้ย เหลืออีก4รอบ โอ้16แล้วคำนวณหน่อยคำนวณหน่อย คูณเยอะละคูณเยอะละ ไปดิอย่างนี้สวย 2,160 4,500แล้วค่ะ เหลืออีก2รอบ ซูชิซูชิซูชิ ไอ้ยา รอบสุดท้ายไหมเนี่ย นี่คูณ20แล้วเนี่ย โอ้ my god ไม่มา 4,410 บาท ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่อ่ะ โอเคพอค่ะแบบไม่ต้องซื้อเลยเนาะไม่ได้ซื้อเนี่ยมากับทุน 1,500 บวกมา 6,000 ว้าวกำไร 4,500 เลยนะคะกำไรเยอะมากๆนะ กำไรเกินครึ่งแน่นอนนะ อ่ะกับเกม Lucky Neko นะคะมาลองเล่นกันได้นะของค่าย PG Slot นะคะก็ได้สนใจไลน์โชว์ที่หน้าจออยากเล่นเว็บไซต์เดียวกันเนาะหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยมีรายละเอียดบอกนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีค่ะ